เป็นความจริงค่ะที่แสงแดดเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์ของเราได้ โดยเราพบว่าในคนที่ได้รับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าอะค่ะ ร่างกายจะมีการผลิตสารสื่อประสาทตัวที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ในปริมาณที่มากกว่าคนที่ชอบอยู่ในห้องสลัวๆหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มืดครึ้ม หรือว่าอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่มีแสงแดดน้อย โดยตัวเซโรโทนินนะคะจะเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยทำให้เราอยู่ในอารมณ์สงบ อยู่ในสมดุลที่ดี มีสมาธิ อารมณ์จะไม่ซึมเศร้า หรือว่าไม่วิตกกังวลจนเกินไป ก็คือจะเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้อารมณ์เราไม่ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ ในคนที่มีปริมาณเซโรโทนินในร่างกายน้อยเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าได้ง่าย อย่างในต่างประเทศที่เป็นช่วงฤดูหนาวที่มีแสงแดดน้อยอะค่ะ เราก็จะพบปริมาณของคนที่มีภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการโดนแดดอ่อนๆในตอนเช้าอะค่ะ ก็จะเป็นการกระตุ้นการสร้างตัววิตามินดีในร่างกาย ซึ่งตัววิตามินดีอะค่ะ ก็จะเป็นวิตามินที่จำเป็นต่อสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกัน และก็สุขภาพของกระดูกของเราอีกด้วยค่ะ ส่วนที่แนะนำให้เป็นแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้านะคะ ก็เพราะว่าปริมาณรังสี UV เนี่ยยังไม่มากเกิน ก็คือจะอยู่ในช่วงที่ไม่เกิน 9 โมงเช้า ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยปริมาณรังสี UV ที่มากเกินในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างพวกกลุ่มสารอนุมูลอิสระในร่างกายได้ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อผิวพรรณและก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ